Can I have a ticket to the moon please นะครับผู้ชายคนนี้มาถึงถามผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า sorry sir the moon is full just now ต้องทำเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยทำไม่ได้นะคุณครูก็เลยแปลว่านะครับผู้ชายคนนี้แต่งชุดเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเลยก็เลยมาบอกว่าฉันจะซื้อตั๋วไปดวงจันทร์มีไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยแต่ว่าเสียใจด้วยค่ะตั๋วไปดวงจันทร์ตอนนี้เต็มแล้วค่ะนะแปลว่าอย่างนั้นมาเรียนกันต่อหน้าที่79นะครับหนังสือสมัย5วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับสเวนบุ๊กนะครับผมคำสั่งก็บอกว่าลุกให้ดูนะครับแอนและให้เซให้พูดให้บอกให้กล่าวนะครับหนาเซ What they are going to do แปลว่าในสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำนะครับนะ What ตัวนี้อย่าไปแปลว่าอะไร Tomorrow พรุ่งนี้ให้ดูนะครับแล้วพูดว่าพวกเขาจะทำอะไรพรุ่งนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมมีหลักไวยากรณ์อยู่ก็คือว่า be going to นะครับให้แปลว่าจะนะ B ก็คือ verb to บ e นะครับบวก going to นะครับอย่าไปแปลว่ากำลังไปนะครับนะ B ในที่นี้ก็แล้วแต่ประธานนะครับถ้าประธานเป็น d ดนะครับ verb to be ก็เปลี่ยนเป็น R going to นะครับสามคำนี้ให้แปลว่าจะเฉยๆนะครับนะมีค่าเท่ากับ i l w ดังนั้นในประโยคให้ใช้ B e going to หมดเลยนะครับเขาขีดภาพนะครับแอนนานะครับเขาขีดอย่างนี้นะครับนะไม่ก็ยขีดตรงๆกครูก็งงนิดนึง ขีดอย่างนี้ตรงๆจะง่ายกว่านะครับดังนั้นคำตอบนะครับก็คือ Anna is going to go shopping tomorrow นักเรียนอย่างงนะครับนะ is going to นะครับให้แปลว่าจะแล้วก็ตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่งนะครับนะเพราะหลัง to ตามด้วยคำกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับแปลว่าแอนนาจะไปนะครับ go ตัวนี้แปลว่าไป is going to ให้แปลว่าจะแอนนาจะไป ช้อปปิ้งนะครับไปซื้อสินค้าพรุ่งนี้นะครับเพราะคู่กับรถเข็นดังนั้นมารูเบนนะครับนะเบนเนี่ยเขาเขีดมาตรงที่ถ่ายภาพนะครับนะียน,นจะเขียนตรงกลางเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดังนั้นนะครับเบน is going to นะครับ take photo tomorrow นะครับแปลว่าเบนจะถ่ายภาพนะครับพรุ่งนี้ มาดูมาร์กกันนะครับนะมาร์กขีดมาที่นี่นะครับสองจดหมายนะครับนะดังนั้นมาร์ก o i n g to send a letter นะครับส่งจดหมายหรือจะเซนเด t t ์เติมเก็ได้นะครับนะถ้าตัดอ่ออก tomorrow พฏิเทีสธนะครับแฮร์รี่นะครับแฮร์รี่เขาเขียนมาที่นะครับนะเขียนมาที่บาร์บีคิวนะครับนะดังนั้นแฮร์รี่ is going to have a barbecue tomorrow แ v e แปลว่ามีก็ได้แปลว่ารับประทานก็ได้แปลว่าทำก็ได้นะครับนะ h a ร r y จะรับประทานบาร์บีคิวในวันพรุ่งนี้หรือจะทำบาร์บีคิวก็ได้มาดูเมยกันนะครับเมยเขาเขียนมาที่ลูกโป่งนะครับนะก็เลยเมย์ i ี g ต์ก็ย o ่งจะด e ค e เ r r เ o m นะครับเมจะประดับประดานะครับห้องของหลอนนะครับดด้วยบอลลูนนะครับลูกโป่งหลายๆใบ Tomorrow จบนะครับนักเรียนมาดูหัวข้อที่4กันต่อนะครับนั่นก็คือ look at t r e e again นะครับคือให้ดูในภาพที่3อีกครั้งหนึ่ง t h e เรียว่าแล้วนะครับให้ ask and answer ให้ถามและตอบ with กับ your partner กับเพื่อนของนักเรียนเองถามว่า is Anna going to take f h o t o s เหมือนเดิมนะครับหนาะ verb to be คู่กับ going to ให้แปลว่าจะเมื่อเป็นประโยคคำถามก็ออก verb to be ขึ้นหน้าก็เป็น is and are going to แล้วตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นก็คือคำว่า take photois and are going to take photo นะครับตอบว่า yes she is h uh, no she isn't ตัวทีครับดังนั้นเด้นักเรียนจะถาม คำถามที่2นะครับนักเรียนถามว่าอะไรครับนี่เป็นประโยค Affirmative คือประโยคบอกเล่าจะจะตั้งเป็นประโยค Interrogative นะครับประโยคคําถามก็โดยการเอา is มาขึ้นหน้านักเรียนนะครับเป็น is mar k going to send a letter tomorrow เปลี่ยนเครื่องหมายเป็น question mark ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเอา is มาไว้หน้า is harry going to have a barbecue tomorrow นะครับ question mark และตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ Yes May going to decorate her room with balloons tomorrow เป็นเครื่องหมาย question mark ถามได้คําคำถามเหมือนเดิมนะครับแล้วนักเรียนก็ตอบ yes หรือ no ตามที่ในภาพที่3ปรากฏนะครับนะแล้วคำถามที่2นะครับนี่คำถามที่1คําคำถามที่2นะครับถามว่า What is she going to do เหมือนเดิมนะครับบอูบีนะครับบวกด้วย going to นะครับแปลว่าจะนะครับแทนค่าเท่ากับ Will คำถามนี้นะครับมีความหมายเดียวกันกับ What what will she do นะครับนะความหมายเดียวกันเลยนักเรียนแต่ฝรั่งเขาไม่นิยมใช้นะครับนะ what will she do นะครับคุณครูจะเขียนให้ดูนะครับนะ what วิวชีดูนะครับก็แปลเหมือนกันนะครับแปลว่าหล่อนจะทำอะไรนะครับนะแต่ฝรั่งเขาไม่นิยมถามฝรั่งเขาจะนิยมถามว่า what is she going to do นะครับความหมายเดียวกันนะครับผมนักเรียนนะครับเพราะว่า is บวก going to มีค่าเท่าก,กับ w l l นะครับแปลว่าจะ ลอนจะทำอะไรนะครับผมก็ตอบว่า she is going to go shopping ลอนจะไปซื้อสินค้านะครับนะดังนั้นก็เหมือนกันนะครับคำถามที่สองนะครับนะเช่นถ้าเราถามตรงนี้มาร์กเราก็เปลี่ยนเป็นแฮร์รี่ e harry going to send a letter tomorrow harry ไปส่งจดหมายพรุ่งนี้หรือเปล่า ตอบว่า no he isn't นะครับแล้วตอบว่า what is he going to do แล้วเขาจะไปทำอะไรครับในเมื่อเขาไม่ได้ไปส่งจดหมายก็มาตอบในข้อสี่ครับว่า he is going to have a barbecue tomorrow เขาไปทำบาร์บีคิวพรุ่งนี้เห็นไหมครับดังนั้นประโยคค์คำถามนะครับนะก็ให้นักเรียนสลับชื่อแค่นั้นเองนะครับเมื่อกี้คุณครูคลืมบอกไป น,นอกจากเอาบทตัวี o T o B ขึ้นหน้าแล้วให้สลับชื่อด้วยนะครับเพราะคําตอบคือตอบโน o no ไปก่อนนะครับนะโน no นะครับเหมือนเบนตรงนี้นะครับเราก็ชื่อมาร์คมาใส่ก็ได้ว่ามาร์คจะไปถ่ายภาพพรุ่งนี้ใช่ไหมต่อว่าโ no นไม่หรอกนะครับแล้วก็ถามว่าแล้วมาร์คจะทําอะไรคือ what is he going to do tomorrow แล้วเขาจะไปทำอะไรก็มาตอบว่า mark is going to send a letter tomorrow Mark จะไปส่งจดหมายพรุ่งนี้ นักเรียนเข้าใจไหมครับที่คุณครูอธิบายอย่างนี้ถ้าต,ตามไม่ทันก็หยุดคลิปฟังหลายๆรอบนะครับผมจบนะครับนะตั้งคำถามสลับไปมาเรื่อยๆ2องคำถามทั้ง5คนนะครับและเราก็มาดูคำสั่งข้อที่5กันต่อนะครับก็บอกว่า ask an answer นะครับให้ถามและตอบ which your partner กับเพื่อนของนักเรียน use โดยการใช้ the words นะครับคำศัพท์ in the box ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับหนาะข้อนี้เขามีตัวอย่างมาให้สองตัวอย่างนะครับก็คือถามว่า what do you do in your free time what do you do แปลว่าคุณทำอะไรนะครับดูตัวแรกไม่ต้องแปลนะครับเป็นกริยาช่วยดูที่สองเป็นกริยาแท้แปลว่าทำคุณทำอะไรนะครับในเวลาว่างของคุณก็เลยตอบว่า i collect c o i สนะครับฉันสะสมเหรียญนี่นะครับลเลก c o ย l ส์ดังนั้นข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ถามคำถามเดียวกันว่า w h a t do you do in your free time ก็ตอบว่า i watch tv นะครับฉันดูทีวีแล้วมาคำถามที่สองอีกเหมือนเดิมนะครับเขาถามว่า what are you going to do this weekend แปลว,ว่าคุณจะทำอะไรในวันหยุดสั์อาทิทย์นี้นะครับคุณกลัวที่ใบเร็วเลยนะครับนะตรงนี้ใช้ going to do แปลว่าจะนะครับ going to นะครับ be, uh, be going to นะครับแปบลบว่าจะนะ what are you going to do this weekend คุณจะทำอะไรในวันหยุดสวดอาทิต์นี้นะครับคำถามที่สนักเรียนก็ตอบว่านะครับนะตัวอย่างที่1นึ่งคือ I'm going to paint pictures นะครับ I'm going to paint pictures ฉันจะไประบายสีภาพดังนั้นนักเรียนก็มาตอบข้อที่2องเป็น I'm going to go cycling นะครับฉันจะไปปั่นจักรยานนะครับแปบลบว่า to go cycling พอมาคู่นี้อีกนะครับนะเปลี่ยนสีปากกาหน่อยพอมาคู่นี้นะครับคำถามแรกก็ถามเหมือนเดิมนะครับบอกว่า What do you do in your free time? ก็ตอบว่า I take photos นะครับแล้วคำถามที่สองถามว่า What are you going to do this weekend นะครับก็ตอบว่า I'm going to play the guitar นะครับนะครับตั้งเรียนคงเขียนถูกนะประโยคที่คุณครูพูดเนี่ยนะครับเพราะคุณครูไม่ได้เขียนมาให้นะครับนะ และประโยคคู่สุดท้ายนะครับถามว่า what do you do in your free time นะครับตอบว่า I go shopping นะครับพอคำถามที่สองเขาถามว่า what are you going to do this weekend this weekend นะครับไม่ไม่ใช่เสียงสูงนะเสียงต่ำลืมไปนะครับนะ w t a t เนี่ยต้องเสียงต่ำนะครับเลยตอบว่า I'm a going to play นะครับบาสเกตบอลนะครับ I am going to เพลงบาสเกตบอลนะครับหนาะแทนค่าลงไปเลยจบนะครับนักเรียนเขียนถูกไหมครับนักเขียนถูกนี่ถือว่าเก่งมากๆนะครับถ้าเขียนไม่ถูกก็ฟังหลายหลายรอบนะครับผมแล้วก็จะเก่งเองนะครับค,ครูเอาใจช่วยนะไปต่อหนะ้า80ครับผม